สวัสดีค่ะ Good morning จ้า Good morning What you eating Surprise Surprise Mummy is that your new phone or o e w phone c a k e Just take case of mm hmm. s off เข้าต้มไก่เขาต้มไก่ใส่ซีอิวขาวอย่างเดียวนะคะ ใส่ไข่ด้วยแล้วก็ใส่รากผักชีโซยกินสิลูก ทำไมไม่กินอิ่งล่ะเดี๋ยวมันมีปิดทีวี yeah, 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 yeah. เดี๋ยวมันมีปิดทีวีนะ hmm? Turn off the television you not eating <My bad. S 1> เห็นน้องไหมน่ะน้องยังกินเลยน้องดูทีวีน้องก็ยังกินที่ <does> ไม่กินไข่ใชมคะลบไข่นะ่ะเอ e g เอ g g เช็ดปากเช็ดปากเอาเช็ดปากโอ้ยอ่ะเอากระดาษทิชชู่เช็ดด้วยเช็ดมันหล่นใส่โอ้หล่นใส่เสื้อมันหล่นใส่เสื้อเหรอคะลูกเตอร์ตี้มันเตอร์ตี้เหรออมาให้มันมีเปื้อนไม่ได้นะคนนี้สะอาดมาก ไหนพูดคำว่าแซบสิแซบโซอี้พูดคำว่าแซบสิแซบแทน o u เซ่แซบแซบแซบไลเดอร์แซบเดอร์แซบที่สุดในโลกคิมมี่แย้วยามคิมมี่พูดคำว่าแซบสิแซบแซบแซบ